นี่คือเรือจัดสวนนะครับ
เลิกจากใช้งาน
เลิกจากใช้งาน
น้ำท่วม พูดเลยไป
เลิกจากน้ำท่วมใช้งานนะครับ ก็มาจัดเป็นสวนเลี้ยงปลาสวยงามได้ครับ
เก็ตลบ เลี้ยงปลาสวยงามได้จัดส่วนได้ดีอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเขาไปพากใส่ที่ตอนตัด
ที่ไหน อะไรเนี่ย
ครับนะ
ครับแจ๋ว
เห็นปลาในเรือไหม เก็ตลบไหมเขาจะถ่าย
ที่เอาลมตามผมมา
อืม
อย่าให้มันเห็นลำเรือถอยมาพี่ถอยมาเรื่อยๆ
อีกครั้งนี้
ให้มันเห็นเต็มลำมาเป็นเรือลุ่ม
เห็นเต็มลำไปเลย
เฮ้ยมันไม่มีโลกเนี่ย
ฉากได้วิวได้งานเลย
โอ๊ย
เดินได้ดี
ใช่อ่ะ
พี่เดินคือเอาไปถ่ายจากฝั่งนู้นน้อง
ถ่ายด้านนี้ครับดีมาก
เข้าลม
แจ้งเลย
พี่จะตาม
แล้วแหละ
เห็นปลาครับ เอามาพอนะ
อ๋อเรือแรกแล้ว